สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Amdocs มีผลิตภัณฑ์สำหรับจุดซ่อนเร้นของคุณผู้หญิงนะคะ แต่คุณผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ เป็นวีโนน่านะ ผลิตภัณฑ์นี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2559 แล้วนะคะ ก็หน้าร้อนนี้นะคะ ท่านใดที่ต้องเผชิญกับสภาวะอากาศอบอ้าวนะคะ หรือว่าบางทีการใส่ เสื้อผ้าที่กระชับเกินไปนะคะ ก็อาจรู้สึกไม่สบายกับบริเวณจุดซ่อนเร้นได้ หรือว่าเกิดอาการอับชื้น คัน มีเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าอาจติดเชื้อราในพื้นที่จุดซ่อนเร้นได้นะคะ วันนี้อยากจะแนะนำนะคะ วีโนน่าเขามีทั้งที่เป็นสบู่ก้อนนะคะ มีมูสสเปรย์แล้วก็มี Deep Cleansing นะคะ ซึ่งการใช้งานก็จะขออธิบายไปเลยแล้วกันนะคะ ขวดนี้เป็นมูสสเปรย์นะคะ ตัวนี้จะใช้งานแบบ หลังจากที่เราชำระล้างบริเวณจุดซ่อนเร้นเสร็จแล้ว แล้วซับให้แห้งแล้วเนี่ย จับขวดนี้นะคะ เปิดฝาแล้วก็จับขวดเอียงนิดนึง กดนะคะ เป็นชนิดหัวปั๊มนะคะ กด ให้ห่างจากบริเวณผิวของเราเนี่ยประมาณ 7-8 เซนนะคะ แล้วก็กดสัก 2-3 ฉีดเนี่ยนะคะ กดตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะคะ เป็นมูสสเปรย์ฉีดไปที่บริเวณนั้นนะคะ จะช่วยยับยั้งการ อาการอับชื้นนะคะ แบคทีเรีย แล้วก็ยับยั้งการที่จะเกิดเชื้อราติดเชื้อในพื้นที่จุดซ่อนเร้นได้นะคะ อาการคันอะไรอย่างเงี้ย ใครที่มีปัญหาอยู่สามารถคุยกันใต้คลิปได้นะคะ ตัวนี้ ช่วยได้ดีมากๆนะคะ ให้ความรู้สึกที่สดชื่นนะคะ สบาย แต่ว่าไม่ได้ทำให้บริเวณนั้นแห้งนะคะ แต่ว่าจะให้ความชุ่มชื่นนะคะ สดชื่นรู้สึกสะอาดนะคะ อาการคัน อาการตกขาวของคุณเนี่ยจะหายไปเลยนะคะ ลองใช้ดูกันนะคะ เท่าที่ใช้อยู่เนี่ยก็รู้สึกชอบนะ ก็เลยได้มาทำคลิปนี้ให้ดูนะคะ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของนะ นอกจากมูสสเปรย์แล้วก็มีสบู่ก้อนที่เราใช้ในระหว่างที่อาบน้ำที่บ้านนะคะ แต่ว่ามันไม่สะดวกที่จะรีวิวให้ดูเนาะวิธีการใช้ แต่ว่าจะมีอธิบายอยู่นะคะ ส่วน Deep Cleansing เนี่ยก็สามารถพกพาไปใช้ในที่ทำงานได้นะคะ หลังจากที่คุณผู้หญิงเข้าห้องน้ำเนี่ย หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วก็ซับให้แห้งแล้วเนี่ย Deep Cleansing ตัวนี้ก็สามารถใช้เอาเป็นขวดปั๊มนะคะ Deep Cleansing เป็นขวดปั๊มเหมือนกัน แต่ขวดนี้ที่โชว์อยู่เนี่ยจะเป็นขวดทดลองนะคะ จริงๆเป็นขวดปั๊มเหมือนกันนะคะ กดใส่ที่มือนะคะ แล้วก็ ล้างปกติเสร็จแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ มูสสเปรย์เพื่อเพิ่มความมั่นใจก็ยังสามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จริงๆสามารถเลือกใช้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะ อันนี้จะให้ความรู้สึกสัมผัสที่แบบนุ่มอ่อนโยนจริงๆ สดชื่นนะคะ ใช้แล้วสบายนะ อันนี้จะถ้าเกิดว่าใครมีอาการแบบ เนาะเป็นธรรมดาอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยฟิตนะ ไม่ค่อยกระชับนะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ลองใช้ประจำดูนะคะ แล้วลองถามคนข้างๆดูว่าเป็นไงบ้างเธอหอมไหม รู้สึกยังไงบ้าง ตัวนี้จะช่วยให้สัมพันธ์ สัมพันธภาพ ภายในกับคนใกล้ชิดเนี่ยดีขึ้นนะคะ ให้ความรู้สึกสัมผัสที่ดีนะคะ ฟิตกระชับขึ้นนะคะ อยากให้ลองใช้ดูนะคะ อาการคันอาการตกขาวของคุณผู้หญิงเนี่ยจะหายไปเลยนะคะ ลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสบู่ก้อนที่เนื้อแน่นนะคะ ฟองเขาไม่เยอะนะ แต่ว่ากลิ่นหอมอ่อนๆน่าดมมากนะคะ อยากให้ลองใช้ดูนะคะ ฟองไม่เยอะนะคะ แต่เนื้อจะแน่นใช้ได้นานนะคะ อยากให้ลองใช้ดูกันนะคะ ใครที่ใช้อยู่ลองมาคุยกันใต้คลิปนะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจริงๆนะคะ หรือว่าสนใจก็คุยใต้คลิปสอบถามที่ใต้คลิปได้นะคะ มีไลน์ไว้ให้ด้วยนะคะ ไลน์แอดมาได้เลยนะคะ อันนี้ใช้มาก็ถือว่าก็นานนะ ระยะหนึ่งแล้วเหมือนกัน รู้สึกดีนะคะ แม้แต่ใครที่ไม่มีปัญหาก็สามารถใช้เพื่อเสริมเพื่อเพิ่มความมั่นใจได้เหมือนกันนะคะ ความรู้สึกสดชื่นนะคะ หลังจากเราใช้แล้วเนี่ย จะไม่รู้สึกแห้งนะ จะให้ความชุ่มชื่น สดชื่น สดใสเลยนะคะ สบายตัว จะไม่คัน ไม่มีอาการตกขาว อยากให้ลองใช้กันดูนะคะ อย่าง ตามชนบทอย่างเงี้ยก็มีพี่ๆที่เขาใช้นะคะ ก็มี feedback มาบอกว่ามันดีนะ มันรู้สึกดี มันกระชับขึ้น แล้วมันมั่นใจคือ ไปไหนมาเนี่ย ตกเย็นมาสามารถ โทษนะคะ คือ คุณสามารถถอดกางเกงในมาดมได้เลยอะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ อยากให้ลองใช้ดูนะคะ ใครเคยใช้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ฝากติดตามกันนะคะ มาคุยกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากให้แชร์นะคะ ผู้หญิงเราหรือว่าท่านชายเป็นห่วงแฟนรักแฟนอย่างเงี้ย สามารถซื้อให้แฟนใช้ได้นะคะ ตัวคุณเองก็ ท่านชายสามารถใช้ได้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มีอะไรก็ทักมาคุยกันได้นะคะ กับ วีโนน่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ